รอแชร์เลยทีเนี้ยรอแชร์
สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่แก๊งดูคาตินะครับ อันนี้ก็มีไทอัมนะครับ มีแล้วก็มี XMAX นะฮะแล้วนี้เรามาดูรถ Moto GP นะครับ วันนี้เรามาดูกับคุณพี่คนนี้นะครับ เขาจะรีวิวรถของเขานะ เอาละครับพี่
อ๋อสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่นะฮะตัวนี้เลยนะฮะต้องบอกว่าตัวนี้เป็น สกูปี้ไอนะครับของค่าย Honda ต้องบอกว่าตัวนี้นะอัดม้ามาเต็มนะครับเมื่อก่อน
อัดมามา
ต้องมาเออ
ตำรวจจับไหมพี่อัดม้าเนี่ย
เปิดเบาะอย่าให้เปิดเบาะเปิดเบาะที่เกมแน่นอนมึงนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบดวงเดียวโฉบเฉี่ยวสไตล์กับอ่ามีการอิงเรื่องของ ซูซูกิเข้ามานะครับ
ครับผม
คนบ้าจะขี่ซูนะครับ ตรงนี้นะครับไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับไฮไลท์อยู่ที่นี้ครับเวลาเปิดเนี่ยแสงจะลงต่ำแต่เวลาวิ่งทางมืดๆแสงจะขึ้นอัตโนมัตินะฮะ
อืม
แล้วก็กระจกมองข้างนี่นะครับ จะเป็นกระจกที่แบบว่าคล้ายๆกับเคยเห็นเคยขับรถเบนซ์ไหมฮะ
ครับครับ
อ่า มันจะแบบว่าจะมีสองส่วนส่วนหนึ่งจะมองกว้างขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับไปซื้อทำมันควันควายไม่มี ไอ บี ไม่ขาย ต้องบอกว่าถ้าอยากได้ต้องซื้อกับรุ่นนี้ต้องบอกเลยนะครับเอ่อรุ่นนี้นี่เครื่องยนต์นี่ต้องบอกงี้นะครับ
กี่ CC นะพี่กี่ CC
กระบอกสูบอยู่ที่เก้าเจ็ดแปดนะฮะ
เก้าเจ็ดแปด
ครับผมเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะครับนะราคาไม่แพงนะครับเอ่อร้อยยี่สิบห้านะฮะร้อยยี่สิบห้านี่ต้องบอกว่าแรงบิดนี่ torque นี่เขาดีมากนะครับ บิดปุ๊บเนี่ย พอเราบิดปุ๊บเนี่ยเราปล่อยมือได้เลยเพราะคันเร่งจะค้างมาแล้ว เขาเรียกว่ามี cruise control
อ๋อ
คุณจะไปบอกตลกคันเร่งค้างไม่ใช่มันมี cruise control
อ๋อมี cruise control
อ่าใช่ป่ะเวลาเราขับทางไกลเนี่ยเวลาคุณขับรถพวกนี้เนี่ย คุณบิดปุ๊บคุณเมื่อยนะ
เมื่อยเมื่อย
ใช่
แต่คุณไม่ปุ๊บค้าง
เมื่อย
cruise control ไอ้ตัวนี้ดีมากเลยนะครับ คือบางทีแบบคุยแล้วไม่กดสวิตช์ไม่ออกด้วยก็คืออาจจะวัดดวงกันนิดนึงนะฮะ
โอเคพี่ต่อมาผมผมอยากให้พี่อธิบายเรื่องการดีไซน์ของของตัวรถก่อน
ต้องบอกการดีไซน์อย่างนี้ครับเป็นระบบ aerodynamic ถ้าเกิดคุณเห็นเนี่ยจะรู้สึกคล้ายๆกับบาโลมา
ครับผม
นะฮะก็คือมีระบบ aerodynamic คืออากาศจะเข้าทางนี้
อากาศกลศาสตร์นะครับ
อ่า
วิ่งเข้าไปนี้เพื่อนๆ
วิ่งเข้าทางนี้ปุ๊บเพื่อระบายความร้อนนะฮะ
แน่
ครับผม
และแผ่นเหล็กตัวนี้ บางคนบอกว่าติดมาทำไมสวยงามเปล่าหรอกมันมีข้อพิเศษตรงนี้ตรงที่ว่าเวลาที่เราขี่รถนานๆเนี่ยมันจะเมื่อยขา
เมื่อยเมื่อย
แผ่นเหล็กตรงนี้จะมีความร้อน อุ่นขึ้นมา ถึงระหว่างขาเลย
<laughs> อาจจะเป็นหมันได้
ไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าการอุ่นเครื่องรอคือถึงที่ปุ๊บใช้งานได้เลยนะครับบางคนบอกว่าขับรถนาน
อ่าคือ อืม
เจ็บทำอะไรไม่ได้แต่พอขับคันนี้เนี่ยขับปุ๊บถึงที่ใช้งานได้เลย
อ๋อพี่เดี๋ยวนะระระบบนี้เขาเรียกว่าระบบ warm warm body ป่ะพี่
warm warm เวลาที่คนที่ต้องการไปทำอะไรนอกพื้นที่ใช่ไหมฮะ
อืม
ไกลๆขับไปไกลๆเรารู้กันอยู่นะฮะ
แปลว่ารถคันนี้ออกแบบมาสำหรับยุโรปป่ะพี่เอเชียใช้ได้ไหม
ยุโรปใช่เอเชียก็ขับได้ครับช่วงหน้าหนาวนะครับแต่เมืองไทยจะไม่ค่อยมีหน้าหนาวนั่นเองนะฮะ
อืม โอเค
เบาะเนี่ยเห็นไหมครับว่าบอกแล้ว
เฮ้ยหลุยส์วิกตองมะเนี่ยหลุยส์วิกตองมะเนี่ย
แน่นอนครับเราทำความร่วมมือกับหลุยส์วิกตอง
อ่า ไอ้นี่เป็นเป็นหนังอะไรนะพี่เป็นหนังอะไรนะ
คือ เป็นหนังจระเข้ที่ถูกเลี้ยงในสระ
โอ้ย
ตั้งแต่เกิด
เฮ้ยดูดิเย็ดเข้เลยอะ
อ่ะ คุณบอกคุณมามองถึงเวสป้าเวลาที่เขาจะทำเบาะเบาะต้องสั่งทำเป็นหนังแกะถูกไหมครับ
ครับ
นี่เหมือนกันครับ เราร่วมมือแล้วนะฮะคือออกมา limited นะครับ ไม่กี่คันทุกคันดีถูกดีไซน์เป็นเบาะเย็บมือ
ครับจระเข้สามพรานหรือเปล่าครับ
นะฮะ อ่า เรียกว่าสามพรานครับ
<laughs>
ตรงแถวนี้ก็มีขายครับ นะฮะ
โอเคพี่ต่อมาท่อท่อ
อ่า ท่อเนี่ย sc ได้ความร่วมมือจาก sc
เอส ซีเอส
นะครับอ่า
ซี Project นะ
อ่า ถ้าเปิดเสียงเนี่ยคือบางคนอาจจะไม่ค่อยชอบเพราะว่าเสียงมันจะดังมันจะแวด อ่าใช่แล้วเราเราก็เลยยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องให้ดูนะฮะส่วน จับท้าย
จับท้ายจับท้าย
เห็นไหม คุณเห็นอย่างนี้นะฮะเป็นไฟเบอร์คาร์บอนนะฮะ
เฮ้ย
อ่า แต่แบบเบานะเป็น Titanium นะฮะ น้ำหนักรถเนี่ยใครๆคิดว่ารถอย่างนี้หนักนะฮะยกมือเดียวยังได้เห็นไหมครับ
เฮ้
มีความมีความคล่องตัวนะฮะพูดแล้วจะหาว่าตลกพูดแล้วจะหาว่าตลก
โอเคพี่ต่อมาต่อมาปั๊มหน้าปั๊มหน้าดิดหน้า
ปั๊มหน้าปั๊มของอะไรพี่
หน้าเนี่ยปกติเขาใช้ Brembo นะครับ
ครับ อันนี้ใช่อะไรครับ
ใช้เป็นของค่ายเกิดใหม่ต้องบอกอย่างนี้ครับค่ายนี้เนี่ยหลายคนไม่รู้จักหรอกเพราะว่าอะไรทำในสนามเท่านั้น
อ๋อตอน Moto GP อะพี่ นี่
คือเวลาคุณเบรกปกติเนี่ยมันมี เอ บี เอส ใช่ไหมฮะเวลาคุณขับรถแข่งเนี่ยคุณต้องเบรกลึก
ครับ
เบรกตรงนี้ทนความร้อนได้ประมาณ สามหมื่น กว่าฟาเรนไฮต์
นี่นะฮะ นี่นะฮะ อ่า นี่นะครับ ไม่ใช่ Brembo เพื่อนๆ
ตัวแพดเนี่ยต้องบอกเลยนะครับเป็น synthetic ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
อืม
เป็นเทคโนโลยีจากประเทศอังกฤษนะฮะคือแรกๆจะมีเสียงเพราะว่าเป็นเบรกที่ต้องการใช้ความร้อน
อืม ครับ
ถึงจุดแล้วจะสามารถระบายความร้อนได้เร็วมากโดยการเบรกเจาะรูแบบนี้
อืม อืมมาดูรูกันเพื่อนๆดูรูก่อนดูรู
นะฮะ นะฮะ คุณคิดว่าจานเบรกเล็กๆนี่ทำอ่า นี่คือนวัตกรรมใหม่คุณจะบอกให้นี่ไม่ใช่จานเหล็กธรรมดา
อ่านวัตกรรมนะฮะ
เป็นเหล็กภูเขาไฟ
โอ้เหล็ก
ภูเขาไฟ
โอ้เหล็กภูเขาไฟด้วยภูเขาไฟด้วย โอเค ธรรมดาให้ไหน ธรรมดาที่ไหน
อ่ะเหล็กภูเขาไฟเป็นไงร้อนปุ๊บเจออากาศปุ๊บเย็นปุ๊บกลายเป็นหินตะกอน
นี่นี่
ครับผม เลยมีหลักการว่ามันจะ
อันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆเห็น เห็นอีกทีเป็นมุมเป็นบุญตานะบุญตา
อ่าฮะใช่ฮะ
นี่ นี่
ส่วนยางเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับยางเนี่ยเป็นยางที่กึ่งๆนะครับสภาพถนนเปียกถนนลูกรัง
อืม
นะฮะ
กี่
ถนนเรียบสามารถใช้ได้กันหมดนะครับ
ยางนี่กี่ กี่ compound นะพี่
อ่าตัวนี้ยางเป็นประมาณสาม compound นะครับถ้าเกิดมองดีๆเนี่ย compound ข้างหน้าเนี่ย
โอ้สาม compound โอ้
จะใกล้จะหมดแล้ว
Moto GP อ๋อได้หมดแล้ว โอเค แต่ว่านี้ แต่ว่าคันนี้ขับในสนามมาบ่อยไหมพี่
อะไรนะฮะ
ขับในสนามมาบ่อยใช่ไหมฮะ
คุณจะถามผมเนี่ยคุณดูที่ หน้ายางเห็นไหมฮะมีการใช้หน้ายางเรียบร้อยเห็นไหมอ่า
ไม่ยางเลยอะ นี่ โอ้นี่เท เทมาน่า น่าจะระดับเดียวกับมาเกรส
อ่า เทมาเลยครับเมื่อกี้เพิ่งเทมาขวดเบียร์นะฮะ
<laughs>
อ่ามีการใช้หน้ายางครบนะฮะสาม compound นะครับคือรถที่มีสาม compound เนี่ยต้องบอกงี้เวลาที่เราเอียงโค้งหรือเราแบนโค้งเนี่ยเข้าสนามเนี่ยเข้าจุด apex เนี่ย ปกติรถถ้าเป็นรถอย่างเงี้ยจะสะบัดใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่เนี้ยไม่สะบัดนี่คือถลายไปเลย
เฮ้ย คันนี้มีการสะบัดด้วยแน่เลย
เออ
อ่ะการสะบัดอยู่ไหนพี่การสะบัด
การสะบัดนี่ถูกซ่อนอยู่ใต้คอ
อยู่ใต้คอ
คือปกติเราเห็นเนี่ย
ไหนวะคน
ติดกันออฟจะเห็นเป็นเชือกเชือกเชือกฟางสีแดงผูกอยู่เห็นไหม
อ๋อเป็นเชือกฟางอ๋อ
อ่า
โอเคพี่
คือ มันจะกันไม่ให้หลุดเลยอย่างเดียว
เป็นเทคโนโลยีนาโนพี่อ้าว
จะล็อกใช่ใช่คือถ้าเกิดขับขับอยู่เงี้ยลงไปผูกปุ๊บมันจะตรงได้อย่างเดียว
อ๋อโอเคโอเค
คือคุณต้องเข้าใจคำว่า drag รถ drag เนี่ยคือเราจะขับทางตรงอย่างเดียว
อ๋อรถแดกโอเคพี่ โอเคครับ
เราจะไม่ค่อยจะมาขับบิเลี้ยวไม่ใช่
ไม่ค่อยได้เลี้ยว โอเค
ขับเลี้ยวเออนะส่วนราคานะครับ บอกเลยว่าตัวนี้เปิดตัวราคาดีมาก
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
อ่า ราคาอยู่ที่ประมาณสี่ห้าพันเอง
เดี๋ยว
แล้วก็สี่ห้าพันเหรียญนะครับคุณ
โอ้เดี๋ยวพันเหรียญโอ้โหแพงว่ะ
เหรียญอะไรเหรียญเหรียญบาทไทยนี่แหละ
เหรียญบาทเอ้ยเดี๋ยวพี่ปั๊มบนปั๊มบน
อ่าปั๊มบนนี่ต้องบอกงี้บางคนบอกว่าเอ้ยทำไมคุณมาใช้ปั๊มอะไรอย่างงี้นี่ครับ เป็นปั๊มคุณรู้ว่านี่อะไร ไม่ใช่เหล็กเป็น
ปั๊มอะไร
Titanium
โอ้ย Titanium ว่ะ
อ่าเนี่ยบางคนบอกว่าเอ้ยปั๊มเหล็กกระจอกกระจอก Titanium
โอ้ย Titanium ว่ะ
เพราะเวลาที่เรากำเบรกเนี่ย แล้วเกิดน้ำมันเบรกลง
ครับ
แล้วขึ้นด้วยความเร็วสูงเนี่ย มันจะเกิดแรงอัด
อืม อืมกับแรงอัดด้วย
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดคุณไม่ใช้ Titanium เนี่ย
ความร้อนนี่
ใช้ปั๊มพลาสติกเป็นฝาฝาแตกได้
อ๋อแต่โอ้แม่งโอ้สุดยอดเลยแล้วเอาสายสายอันนี้อะไรพี่
อ่า เป็นมือคลัตช์ครับ มือคลัตช์
ปั๊มสายสายมือคลัชเฮ้ยนี่เบาไหมเนี่ยอันนี้
นุ่มมากไอ้
นุ่มมากเลยพี่นุ่มมากเลยเนี่ย
อ่ะคือคือคืออย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับ เราเราเรารถทุกคันที่จะออกจากศูนย์เนี่ย คือเขาจะให้คนที่จะซื้อเนี่ยไปที่ศูนย์ก่อน
อืม
ไปกำคลัตช์
อืม
เขาตั้ง
<laughs>
เขาตั้งคลัตช์ให้จังหวะ
เดี๋ยวพูดง่ายๆว่าการการ setting รถทั้งหมดเท่ากับหนึ่งคนต่อหนึ่งคัน
คุณเคยซื้อ
ใช่ไหม
Lamborghini ไหมฮะ
อ่ะเคยครับเคยเคย
ต้องแบบว่าคนสูงรถอย่างนี้เลยนะฮะ คือกำคลัตช์เนี่ยเขาจะไปแบบน้องเอาสองนิ้วมากำเลยนะ ถ้าเกิดสองนิ้วกำแล้วแบบรู้สึกโอเคแปลว่าโอเคแล้วรู้เรื่องอย่างนี้เลย
โอเค เฮ้ยลัมโบกินี่มีคลัตช์ด้วยเหรอ
ตีนครับตีน
เดี๋ยวพี่พี่ข้าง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 ผมเห็นมีมีเป็นลายเป็นลายนี่นี่คือลายอะไรครับเนี่ย
อ๋อครับ อันนี้เป็นลายสนามครับ
อ๋อลายสนาม
แปลว่าล้มในสนามเรียบร้อยแล้วเห็นไหมผมคิดว่า
อ๋อ เทโค้งเทโค้งในโค้งในโค้ง
คืออย่างนี้ รถที่มีประวัติศาสตร์คุณเวลาคุณเคยไปซื้อภาพเขียนไหม
ครับ
ภาพเขียนไหนมีประวัติศาสตร์มี story มันจะมันจะมีราคา
อ่าครับเข้าใจ
story
อืมก็ต้องมีแผลเป็นธรรมดา
ถูกครับ ที่เห็นเนี่ยที่แขนผมเนี่ยนะหน้าปัดนี่ต้องออกถูกออกแบบมาด้วยระบบแบบว่าเป็นแบบ
อ่าดูหน้าปัดดูหน้าปัดนี่นี่
มีความคลาสสิกแล้วผสมดิจิตอลเห็นไหมฮะดิจิตอลนี่คือเห็นไหมฮะจะขึ้นเลยเวลาขับเห็นไหม
นี่ อืมโอเค
อ่ากิโลจะขึ้นเลย
โอเคครับ
อ่าส่วนหนึ่งคือเสียแล้วล่ะนะฮะ
อืม
นะฮะไฟเลี้ยวด้านหน้าสองอันนะฮะให้ความสว่างแบบว่าต้องบอกอย่างนี้รถรถขับเข้ามาเนี่ยมีสิทธิ์จับตาได้
อืม
นะฮะคือเราเราต้องป้องกันนิดนึงเพราะว่ารถเป็นรถเล็กนะรถเล็กแต่ธรรมดาเนี่ยต้องบอกว่าใครที่ได้ไปเนี่ย
อืม
จะมาใส่เสื้อยืดกางเกงยีนขาดขาดขับไม่ได้
อืม
คุณต้องใส่การ์ด
โอ้โหใส่กาเลยเหรอ
ครับบอกเลยนะฮะ
ต้องใส่ชุดสูทชุดสนาม
เออจริงๆนะฮะถ้าเกิดสนใจนะ สามารถติดต่อได้ที่บังโตนะฮะ
บางโตครับ
บังโตนี่ก็
เจ้าของโรงงานเจ้าของรถ
เจ้าของโรงงาน เองกับมือ เท่าไหร่ครับ ก็เมื่อกี้บอกเท่าไหร่นะ
สี่ห้าพันนะ
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเพื่อนๆซื้อในตอนนี้จะได้ราคาเท่าไหร่นะพี่โต
สามพันเก้า
บาทไม่ใช่เหรียญนะครับสามพันเก้า
สามพันเก้า สามพันเก้ายูโร
แล้วก็ต้องหนีคดีนิดนึงนะครับ เพราะรถได้ต่อภาษีมานานแล้ว
โอเคพี่
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะช่องอะไรนะ
Cosmic ทู นะครับ
อ๋อ ชื่ออ่านยากเหลือเกินครับ
โอเค
สำหรับการรีวิวรถและครั้งหน้านะครับ เราจะไปรีวิวรถอะไรประเภทอะไร หรือเป็นสมรรถนะอะไรนะครับ ติดตามเป็น อี พี หน้าแน่นอนเจอนะฮะ
โอเคครับสวัสดีครับเอ้ จบสวยจบสวย
It's the calm before the storm. Things aren't as they were before.